และเมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมศูนย์ประสานงานการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อเตรียมพร้อมให้การบริการและก็อำนวยความสะดวกกับประชาชนที่จะเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ครับ นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าทางกระทรวงมหาดไทยได้ประเมินว่าจะมีประชาชนแต่ละจังหวัดเดินทางมาประมาณ 3,000 ถึง 5,000 คนโดยจะจัดลำดับคิวเรียงตามอักษรของจังหวัดให้เดินทางมาในวันเวลาที่กำหนดเพื่อลดความแออัดรวมทั้งมีการอำนวยความสะดวกในการจัดรถรับส่งโดยจะประสานกับกระทรวงคมนาคมบริการทั้งด้านขนส่งทางบกการขนส่งทางรางการขนส่งทางน้ำและการขนส่งทางอากาศด้วยครับ
ทางกระทรวงมหาดไทยจะจัดลำดับคิวเรียงลำดับตามตัวอักษรของจังหวัดนะครับเพื่อที่จะ ให้เดินทางมาในวันเวลาที่กำหนดเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดมากจนเกินไปนักนะครับเมื่อเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยก็จะ มีรถรับส่งซึ่งประสานงานกับทางกระทรวงคมนาคมไว้นะครับรถรับส่งก็จะมาส่งพี่น้องประชาชนที่บริเวณสนามหลวงถ้าใครไม่สามารถที่จะเดินมาได้เป็นผู้สูงอายุ ก็จะมี shuttle bus ของกระทรวงคมนาคมเช่นเดียวกันนะครับคอยบริการ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับจะรับผิดชอบดูแลพื้นที่พักคอยบริเวณท้องสนามหลวงซึ่งจะมีการจัดเตรียมเต็นท์ไว้บริการครึ่งรอบของสนามหลวงนะครับรองรับได้ประมาณ 10,000 คนต่อรอบคาดว่ารองรับได้ 3-4 รอบต่อวันหรือ 30,000 ถึง 40,000 คนต่อวันครับและยังได้ร่วมกับหลายภาคส่วนในการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆทั้งอาหารน้ำดื่มอินเทอร์เน็ตจุดชาร์จโทรศัพท์ห้องสุขารถวีลแชร์และจุดให้บริการแพทย์ฉุกเฉินมีหน่วยแพทย์ 8 จุดนะครับโดยรอบสนามหลวงและก็ใกล้พระบรมมหาราชวังโดยจะมีจิตอาสา 904 จิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆและก็จิตอาสาภาคประชาชนมาร่วมกันคอยอำนวยความสะดวกดูแลพี่น้องประชาชนรวมไปถึงการจัดรถรับส่งจากภายนอกเข้าสู่ท้องสนามหลวงรถวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการสำหรับเรื่องอาหารครับผู้ที่ประสงค์จะร่วมให้บริการประชาชนนั้นสามารถประสานมาได้ที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือมาได้ที่กรุงเทพมหานครนะครับประสานมาได้เลยโดยเร็วๆนี้จะมีการเปิดสายด่วนด้วย 1818 นะครับเพิ่มเติมจากสายด่วน 1111 เพื่อตอบข้อซักถามแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระราชพิธีแก่ประชาชนครับ